ก้องอุกฤษเป็นคนน่ารักยิ้มแย้มเพื่อนๆเรียกว่าป๋าก้องโดนคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองโทษจำคุกเกือบเก้าปีเพราะการแชร์ข่าวเจ้าห้าโพสต์ไม่ได้มีการเขียนด่าไม่ได้มีการอาฆาตมาตร้ายไม่มีคำหยาบคายก้องเรียนนิติที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงในปีสุดท้ายกำลังจะจบแต่อยู่ในเรือนจำมาแล้วกว่าหนึ่งปีศาลไม่อนุญาตให้ไปสอบไม่อนุญาตให้ประกันตัวมหาวิทยาลัยก็ไม่ให้สอบจากด้านในคุกตอนนี้เลยกลายเป็นว่าก้องอาจจะต้องพ้นสภาพนักศึกษาภายในไม่กี่วันนี้ก้องต้องได้สอบร่วมกันยื่นหนังสือพร้อมกันที่รัฐสภาในวันที่ ยี่สิบเก้า วันพรุ่งนี้ สิบสามนาฬิกา เพื่อให้ก้องอุกฤษได้สอบภายในเรือนจำสานฝันในการจบการศึกษาในอนาคตยื่นหนังสือคำร้องต่อกมธ.กฎหมายประสานงานความช่วยเหลือขอสอบภายในเรือนจำของก้องอุกฤษสถานที่ยื่นหนังสือก็คือรัฐสภาในเวลา สิบสามนาฬิกาคดีนี้ต้องโทษมาจากการที่ในปี หกสาม ศิวพันธ์มานิตกุลแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.บางแก้วในจังหวัดสมุทรปราการโดยกล่าวหาว่าก้องนั้นเป็นผู้ใช้บัญชี Facebook ที่มีการแชร์ข้อความจากเพจ John New World เข้าไปยังกลุ่มตลาดหลวงซึ่งเป็นข่าวของการชุมนุมประท้วงในประเทศเยอรมนีพร้อมกับข้อความประกอบการแชร์ว่าอย่างนี้ต้องทรงพระเจริญเต็มที่เลยนะเนี่ยและในคดีที่สองก็คือข้อความที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นการโพสต์ลง Facebook ของตัวเขาเองในระหว่างเดือนสิงหาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนกระทั่งถึงเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับรัชกาลที่สิบและพระราชินีก่อนเข้าเรือนจำเขาเหลือวิชาที่จะต้องสอบให้ผ่านเพื่อจบการศึกษาอีกสามวิชารวมเก้าหน่วยกิตได้แก่วิชากฎหมายระหว่างประเทศแต่คดีเมืองและกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง หนึ่งถึงสอง ในเดือนตุลาคมปี หกเจ็ด เคยเขียนคำร้องขอให้อธิบดีพิจารณาการสอบปลายภาคภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเพื่อมอบโอกาสให้กระผมได้จบการศึกษาปริญญาตรีด้วยแต่ก็ไม่ได้รับอนุญาตจนสุดท้ายในวันพรุ่งนี้นักกิจกรรมจะรวมตัวกันไปร้องทางกมธ.กฎหมายขอให้ช่วยประสานงานกับทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงเพื่อเปิดโอกาสให้กับก้องอุกฤษได้สานฝันโดยที่ว่ามีประชาชนเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าอ้าวไหนบอกว่ามหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นมหาวิทยาลัยเปิดแล้วจะปิดอนาคตเด็กจะปิดอนาคตของก้องได้อย่างไรก้องควรที่จะได้สอบสิคะก่อนหน้านี้ไผ่ดาวดินก็เคยสอบภายในเรือนจำมาก่อนเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรต่อกรณีนี้